นะครับ วันนี้เรามาพบกันในเรื่องของการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยนะครับ นักเรียนมาดูนะว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งคือการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับพัฒนาการทางด้านร่างกายนะครับ นะในวิชาสุขะและพละศึกษาในชั้นป .สี่ ของเรา มาดูกันเลยนะครับว่า ในเรื่องของ การเจริญเติบโตและพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยเนี่ย จะแบ่งระหว่างเพศชายและเพศหญิงนะครับ มาดูเพศชายนะครับ เพศชายก็คือจะมีขนหน้าแข้งนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลง นะครับไหล่กว้าง นะ เสียงห้าวนักเรียนสังเกตดูเมื่ออนักเรียน มีอายุเพิ่มขึ้นหรืออ ถึงวัยนะครับ ช่วง เก้าถึงสิบสอง ปีเนี่ยนะครับ จะเป็นเปลี่ยนแปลงไปตามนี้ของผู้ชาย อีกหัวข้อหนึ่งของผู้ชายก็คือมีหนวดเครา นะครับ ส่วนผู้หญิงนะครับ นักเรียนจะเห็นว่า หน้าอกจะโตขึ้นนะ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะนักเรียนนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติ นะครับสองมีประจำเดือน นะครับสะโพกผายออก เสียงเล็กแหลม นะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างอะไรลูก ระหว่างเพศชายและเพศหญิง นะครับ นะ ต่อไปพัฒนาการทางด้านเพศชาย นะครับ หัวข้อแรกคือเห็นไหมครับ หัวไหล่กว้างขึ้น นะกล้ามเนื้อแข็งแรง นะ มีสิวขึ้นที่ใบหน้า นะครับ ฟันแท้เริ่มขึ้นแทนฟันน้ำนม นะลองสังเกตดูนะครับ ต่อไปน้ำหนักและส่วนสูงเป็นไงครับ เพิ่มขึ้น นะเราเรา เรากระจายออกมานะครับ ออกมาเป็นแผนภาพนะ ต่อไปเสียงแหบห้าว แขนขายาว มือและเท้าใหญ่ขึ้น นะครับ พัฒนาการด้านเพศหญิงนะครับ เหมือนกันครับ แขนขายาว นะ เสียงเล็กแหลม สะโพกผายออกหน้าอกโตขึ้นเอวเล็กลง นะครับ ฟันแท้เริ่มขึ้นแทนฟันน้ำนม น้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้น มีสิวขึ้นที่ใบหน้า นะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ การปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับ พัฒนาการด้านร่างกายนะ มีการเปลี่ยนแปลงนักเรียนก็ต้องมีการปรับตัวนะครับ ให้เหมาะสม นะครับ มาดูนะครับในหัวข้อของการปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับพัฒนาการด้านร่างกายนะ เราต้องหมั่นดูแลรักษาความสะอาดใส่เสื้อผ้าที่สะอาด นะครับ ออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายที่เหมาะสมกับเพศและวัยของนักเรียน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับ รับประทานอาหารที่มีคุณค่า นะครับ มีคุณค่าทางโภชนาการที่เพียงพอต่อร่างกาย นะครับ นะครับนะ ต่อไป เมื่อมีการพัฒนา พัฒนาการทางด้านร่างกาย อีกตัวหนึ่งก็คือพัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์ นะครับ อันที่หนึ่งคือ เมื่อนักเรียนมีการพัฒนาทางด้านจิตใจและอารมณ์นะครับ นะมาดูนักเรียนเริ่มจะสนใจความรู้สึกของผู้อื่น อารมณ์อ่อนไหวได้ง่าย สนใจเพศตรงข้าม ต้องการการได้รับยกย่องแต่ไม่ชอบการเปรียบเทียบเห็นไหมครับ คนนู้นดีกว่า คนนี้ดีกว่า นะครับ ชอบอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะครับ ต้องการเป็นที่ยอมรับของ อ่ากลุ่ม นะครับ สนใจตนเองมากขึ้น รักสวยรักงาม อยากเป็นตัวของตัวเอง เนาะ นะครับ การปฏิบัติตนที่เหมาะสมเมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์นะครับ จิตใจและอารมณ์ นะ นักเรียนต้องรู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น นะครับ เก็บความรู้สึกไม่ดีไว้ข้างในนะไม่ต้องเผยออกมา แล้วก็ไประบายกับตัวเองนะ เมื่อมีปัญหาทางด้านจิตใจควรปรึกษาพ่อแม่หรือผู้ปกครอง ทำตัวให้เป็นที่รักของเพื่อนและคนในครอบครัว นะครับ หางานอดิเรกทำหรือเล่นกับ เพื่อนที่อายุใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเล่นกับอายุที่โตกว่าไปไง โดนแกล้งกันบ้างอะไรบ้างเนาะนะครับ รู้จักปรับตัวให้ เข้ากับผู้อื่น นะครับ นะเข้าเมืองตะหลิวหลิวตาตามนะครับนั่นเองนะมาดูยอมรับ ความแตกต่างระหว่างบุคคล ฝึกความอดทนรู้จัก การควบคุมอารมณ์ของตนเอง นะครับนั่นคือในเรื่องของการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับกับอะไรลูก เหมาะสมกับ พัฒนาการด้านจิตใจและอารมณ์ของเรา นะครับเนาะ ในหัวข้อนี้ก็จะจบในเรื่องของอะไรครับ การปฏิบัติตนที่เหมาะสม กับพัฒนาการ ทางด้านจิตใจและอารมณ์นะครับหัวข้อนี้เราเรียนอยู่สองหัวข้อคือ พัฒนาการด้านร่างกาย นะครับ สองพัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์ นะครับ เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้นะครับนักเรียน จะ นำไป นำไปทำอะไรครับ นำไปทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไว้นะครับ ในหน่วยนี้นะครับวันนี้ครูขอจบหัวข้อทั้งสองหัวข้อนี้ก่อนสวัสดีครับ